สวัสดีผมสุยุนครับ วันนี้ก็จะปิดห้องละ นี่ก็ปิดคอมแล้วเรียบร้อย เรากำลังจะไปนอนกันครับ ก็มืดๆหน่อยแล้วกัน ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นผมประมาณ อาจจะมองไม่เห็นนะ ไฟน้อย โอ้ <laughs> ร้อนครับ จักรยานร้อนครับทุกคน <laughs> นี่ก็ขี่ไปนอนครับผม นี่ครับ ยามค่ำคืนในหมู่บ้าน บรรยากาศดีครับ วันนี้ก็ฝนก็ไม่ตกครับ สกูตเตอร์ร้อนครับ ภาษาญี่ปุ่นมาเลย <laughs> นี่ก็ถึงกลางสี่แยกหมู่บ้านแล้ว นี่ป้ายที่ผมลงวันนั้นนะ เขาก็มาเชื่อมแล้วเรียบร้อย นี่ครับเส้นทาง ขี่สกูตเตอร์ไปนะครับ นี่มานอนอยู่บ้านป้านะครับ นี่ก็เส้นทางที่ไป ถึงแล้วครับ บุญทัน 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 มาเร็วจังเอง ตอนนี้ผมก็ขี่รถมาถึงแล้วนะครับ ขึ้นมาในบ้านละเรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน พาดูเส้นทางย้อนตอนค่ำตอนกลางคืนนะครับ ในหมู่บ้านที่ผมขี่รถมานอน คือมานอนอยู่บ้านป้านะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกัน นี่ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ